จะอัดทำไม เขาไม่อยากเขาค่ะ นั่นแหละ
<laughs>
เอาไปเล่นกันหน่อย ขอดูหน่อย
ยังอ่านไม่เสร็จเลย
มองคนสวยใช่ปะ กลับบ้านแหละ
แล้วลง YouTube ลงอะไรวะ
<laughs>
แรกเลย บอกไม่ต้องถ่ายไม่เต้น
ไปแล้วไป <laughs> เต้นหนัก
อุ้ยเบียร์มาแล้วถ่ายเบียร์ อ้าว
ดังเด้อ
ถ่ายไม่ได้เต้น ไม่เต้นแค่ย่อย
หยุดแล้ว
ตอแหละ มึงกับขึ้นทั้งหมดเลย
ขึ้นเงินเลย
เด็กเขา